วันนี้วันที่ แปด ของการสวดมนต์นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี หกเจ็ด นะคะ FT หนึ่ง ลำดับที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ แปด ที่ข้าพเจ้า Arunee Chumjinda ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักวาเลสุอัตราคันฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตาลิเควิมาเนทีเประเทจักคาเมตรุวนาคาหาเนเคหาวันทุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลาทวาสมิยาคาคันทัพพนาคาติท่านตาสันติเกยังมุนิวรวจนันซาทะโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโรอายัมพทันตาธัมมสวนากาโรอายัมพทันตาธัมมสวนากาโรอายัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา เอวัมเมสุตังเอกันสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิอเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคจะอัทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนาเอตถาโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคจายันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะพลาวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตัง วาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอาทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตรัตระภิกขโวสมาทหังสุ หังสูงจินจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาราถีวะเนตานิคเหตวา อินทรยานิรักขันติปัฏฐิตาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาคีรังเชตวาปาลีคังอินทคีรังโอหจมเนชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหัง เทวกายังปริปริปูเรสันตีติอัทโขภควาภิกขุอามันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานะอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานะอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติ โขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะจิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลา พินโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปัมปะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอทาสตริง สตังเอเกสหัสสานะอมนุสานะมัทสุง อเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธอาหุงตันจัสสพังอภิญญายาววคิตวานัจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสตสหัสสาวยคาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตเยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนันสมิติงวนังชาสหัสสาเหมาวตายคานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตเยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนันสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนันสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนันสมิติงวนัง เวสามิตาปจัสสตายขานานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนันสมิติงวนัง กุมพิโรราคชาคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยขานังปยุปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจัทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมิติงวนังทักขินันจัทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนันสมิติงวนังปัจฉิมันจัทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมิติงวนัง อุตรันจัทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิสตัสสะภะโหโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมิติงวนัง ปุริมังทิสังทตารัตโททักขิเนนาวิรุณหโกปชิมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตจมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัทธลมนาอถังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเตนเวเตน วิตโตจวิโตสหจันทโนกามเสโถจะ กินนุมัถุนิมัถุจะปนาโทโอปะมันโยจะ เทวสูโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชา ชโนสโภอาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโน คันทพาสหราชุพิโมธมานาภิกามุภิกขุนันสมิติงวนัง อาทคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากรรมพลัสสะตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัชปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหหิวาจาหิ อุปาวหยันตานาคาสุปันนาสรณมังกังสุ พุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมาอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวคสาเวปาจิตติสุจิต สุจิติจะปาหาราโทนมูจีสหสตัญจะผลิปุตตานันสเพเวโรจนามกา สันในหิตวาพริงเสนังราหุปธรรมุปาคมุงสโมยะสมะโยธานิพันธเตภิกขุนันสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทพลาหกาวาวสุนางวะ วาสโวเสโทสโคปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนังอัฏฐคูสาภูเทวาชลามัคคิสิคาริวาระอริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิตาอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนังสมนามหาสมนามานุสามนุสุตมาขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหันรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สธามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัทกาจยสัสสิโนลัมพิตการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนานันตวันนิโนมามันวะเยนะอาคฉุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒาชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทักเคโมคาตรังนาคันจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสพัมมโรกานังมหาพรหมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนะอภิกามิปันสากันทัสสะมันทิยังเอถะคันทถะพันธถะราเคนะพันธมุทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนะเอเปสยิปานินาตลมหาจะสรังกตวานะเพวรังยถาภูสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสะยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัปตัปปะมังกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตเชเนสุตาติ เอวัมเมสุตังเอกันสมยังภควาภาราณสยังวิหารติอิสิปตเนมิคทายเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอุภิกขเวอันตาปปชิเตนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามาสุขาลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนันทสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัทานุโยโคทุโคอนาริโยอนาถสันหิโต เอเตเต ภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหกตราตรัตราตรัตราพินันทินีเสยยทีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสโคมุติอนารโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคะนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขัง ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพัมมเกสัตสมณพราหมณิยาปชายสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอทาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมเกสัตสมณพราหมณิยาปชายสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนะอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติอิธรรมโวจะภควาอัตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสมิงจะปนเวยากรณสมิงพัญญมาเนอายสมโตโกนทัญญาสวิรชังวีตมรังธรรมจักคุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ ปวัติเตจะภควาภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอัปปติวัติยันสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวพรัมมโสกะโลกาสัทโทอภุคชิอยัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจโอลาโลโอภาโซโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัทโคภควะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติทางอายสมโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโยตเววะนามังอโหสีติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนาสัมปันโนสุกโตโลกวิทูลตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกอิปัสสิโกปนิโกปัจจตังเวทิตโพมยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทันจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชริโยกนริโยอนุตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนันสัพเพชนาพหูชนาปิยมังมะสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริหาหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุกโตโลกวิทูลตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกอิปัสสิโกปนิยิโกปัจจตังเวทิตโพมยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทันจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชริโยกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสักโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวานุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพทุขาวูปสเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริยาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสกเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุกโตโลกวิทูลตุโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปานิยโกปัจจตังเวทิตโพนยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชริอัญชรีกรณิโยอนุตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสัทธุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสักโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังเอหิตังเทวนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปสเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริยาหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวหานังจตุสัจจาสพังราสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทิโยพุทธาอนุวัติยาสเพปฏิทิยตามเมหังมัตเกเตมสลาสีเสปฏิหิโตเมหังพุทโธธรรมโมทุรจเนสังโฆปฏิหิโตเมหังอุรสภาคุณากโรหะทะเยเมอนุรุโทสริปุโตชตคิเนโกนทัญโยชมิโนจอมเกทเนสมเนไมสุงันธนาหุโรกัสสโปจมหานาโมภาสุงวสุตเกเกเสนตุกสิมิงสุลปะพังโรนิสิโนเทสัมปันโนโสภิโตนปุงคุโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิวัทโกโสเมหังวัฒเนจัมปติทาสิคุณากโรปุโนคลิมโลจะอุปาลีนันสิวลีเทลาปัญจเมชาตานาเตติลกามะมะเสสาสิติมันตาชินันตาชินาสาชลันโต ชินานานวันสยุตาสตัปปะการังกตาวรปิตาทิสัญชาตาพระเจ้าปัทวาอาเสสาวิยันตุชินาเตชะสาวสโตเมจินาสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชราชมหิวลังตังมหิตเลสัทธาปรมุตเทเตมหาปริสารภาอิจวันโตสุตโตสุรโขชินานุภาวนาชิปทัวธรรมานุภาวนาจิรสังโฆสังฆานุภาวนาจินรายโยสัมธรรมานุภาวะปรุโตจารามิชินาปัญชเรติ พาหุงสหัสสมิพินิมสาวุธันตังคิเมครังอุทิตโคราชเสนมารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามนินโทตันเดียสาภุตุเมชยมังครานิมาราติเลกัมมัมพิยุตสัพพรติงโครัมปนาลาวกรรมธรรมทัตยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามนินโทตันเดียสาภุตุเตชยมังครานินาราคิลิงคชวราอติมันตังภูตังทวกิจมาสนีวสุธารุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามนินโทตันเตตสาภวตุเตชยมังครานิ ทุกอุคิตคคมติหาถาสุธารุนันตังทาวันติโยชทางปะทังคุลิมาละวันตังอิทิวิสังกรมโนชิตวามนินโทตันเตตสาภวตุเตเชยมังครานิกตวานากัตมุทรังอีวะคัพพินิยาจินจายาทุทวจนังชนกยามเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามนินโทตันเตตสาภวตุเตเชยมังครานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวัฏพิโรปิตมนังอาติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามนินโทตันเตตสาภวตุเตเชยมังครานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามนินโทตันเตตสาภวตุเตเชยมังครานิ ทุกขหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐะธรัมพามังวิสุทธิชุติมิกิพระภกาพิธานังยาเนยานาคเทนะวิธินาชิตวามนินโทตันเตตสาภวตุเตเชยมังครานิเอตาปิพุชมังคลาคาถาโยจโนทินันทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกมิวิธานิจุปัทวานิโมคังสุขังอธิเคมเยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถยตายะสัพพปานินางปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจเวชนะโหนตุเตเชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกยานานันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุเชยมังคะเรอปราชิตปาลังเกสิเสปตวิโภคะเลพิเสเกสัพพพุทธนังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุหิตังสุขโนสุมุหโตจะสุยิถังธรรมจารุสุปทักขินังกายกัมมังวจกัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะ สัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเม ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันดเรเถราจมัชชานวกาจัพพิกโวสารามิกาธนปติอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทาสัมภวาสักเสสังเสทชาตาอาทโวปะปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจปุคราสังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะยัมเหรคตุสัทธัมโมสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตนางสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปตาจะนิทุกขาภยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทานสัพเพเทโวนุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โหนตุสัพพันสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพพุทธานุภเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพันสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพธรรมานุภเวนะโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพันสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพสังฆานุภเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอำนาจด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและเมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ